สวัสดีครับผมภูมิใจ วันนี้นะผมอยู่กับ Bearbrick Nike เอส บี อ่า Nike เนี่ยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องรู้จักอยู่แล้วก็เป็นแบรนด์รองเท้าชื่อดังนะครับ แต่จริงๆเขาไม่ได้ขายแค่รองเท้านะครับเขาก็ขายอย่างอื่นเยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วก็ เอส บี นะครับก็เป็นรุ่นหนึ่งของรองเท้า Nike ซึ่ง เอส บี นะครับก็ย่อมาจากสเก็ตบอร์ดก็คือเจ้ารองเท้าตัวนี้เนี่ยเอาไว้ใส่เล่นกับสเก็ตบอร์ดนะครับ แต่จริงๆเราจะใส่เที่ยวเดินเล่นหรือวิ่งก็ใช้ได้เหมือนกันครับ และความพิเศษของกล่องนี้ก็คือเขาให้มาเป็นกล่องรองเท้านะครับ ซึ่งความพิเศษของกล่องรองเท้าก็คือ แกะง่ายมากๆนะครับ ผมชอบมากๆ <laughs> แกะง่ายดูดิ แค่นี้ได้แล้วโคตรง่ายทุกคน กล่องนี้นะครับเขาก็ให้มาสองตัวด้วยกันก็คือตัวเล็กกับตัวใหญ่ มาเดี๋ยวเรามาดูลักษณะกันเลยครับ
Okay.
ตัวหัวนะครับก็จะมีเป็นสัญลักษณ์ของ Nike เอส บี อยู่ตรงตาด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็มีจมูกขาวนะครับ ตรงตัวเนี่ยก็เราจะเห็นอยู่แล้วนะว่ามีลักษณะคล้ายกับรองเท้านะ ก็คือจะมีเป็นเชือกเอาไว้ผูกนะ เชือกผูกอยู่ตรงนี้ และตรงนี้เนี่ยเป็นที่อยู่ตรงนิ้วเท้านะ ตรงนี้นะ มีความคล้ายนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ตรงข้างๆนะจะมีเป็นสัญลักษณ์ของ Nike อยู่ ก็เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ และข้างหลังเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีเป็นเขียนว่า Nike เอส บี ก็เป็นชื่อรุ่นของเจ้า Bearbrick ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตรงเท้าเนี่ยจะมีเป็นตรา Nike กับตา Bearbrick ด้วยนะครับ ตา Bearbrick เนี่ยมันก็จะเป็นแบบตัวแอด แล้วก็มีเป็นหูมีสองอันนะ ก็เราจะรู้ได้เวลาเราเห็นอันนี้ว่ามันคือ Bearbrick นะครับ นี่ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ Nike สวยมากเลยครับตัวนี้ผมชอบมากเลยแม่ very good นะครับ ใครที่สนใจเจ้าตัวนี้หรือว่าตัวอื่นๆนะครับ ก็สามารถทักมาหาภูมิใจได้เลย และใครที่ชอบรองเท้า Nike ใครที่ชอบเล่นสเก็ตบอร์ดก็ต้องห้ามพลาดนะครับกับ Bearbrick ตัวนี้ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ภูมิใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย